สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการวาร์ปไปในฉากที่ผมขายนะครับ
รบกวนขอบุหรี่หนึ่งมวนกับไฟแช็กหนึ่งอัน เพื่อให้คืนนี้มันผ่านไปอีกหนึ่งวัน
อย่างแรกนะครับกด เอฟสาม แล้วก็
ถามกับใจตัวเองว่าตอนนี้มึงรู้สึกยังว่าการที่ไม่มีเขาอยู่ในชีวิตจะทำให้มึงรู้สึกตัน
teleport แล้วก็ another other นะครับ teleport แล้วก็อย่าลืมนะครับกดตรงนี้ด้วย
ก็ผมเดินเผลอทำบางอย่างหลุดหายบนถนนเส้นหนึ่งที่เราได้เดินมาสุดสาย
รอนะครับมันจะนานนิดนึง
เพราะท่อนไม้มันคงมิอาจจะหยุดฝ่ายและขอโทษด้วยนะที่รักที่ไปไม่ถึงจุดหมาย
แล้วก็นี่นะครับไปตรง Wild แล้วก็
ตอนนี้คงหมดเวลาแน่นอนผมควรจะไป
Pen Penthouse นี่นะครับ
แต่ผมขอบันทึกเธอไว้ผมเก็บเธอไว้ในดวงหทัยและถ้ามองเห็นผมเป็นตัวอะไรมันก็ช่างเถอะผมไม่กลัวอะไร
แล้วเราก็วาร์ปมาตามฉากที่ผมให้เลย
ผมแค่กลับไปเป็นตัวผมคนเดิมที่มันเคยไม่มีเธอคอยควงกันไป ในดินแดนที่เราเคยจินตนาไว้ตอนนี้เธอยังต้องการไหมคุณหนูไฮโซอย่างเธอตอนนี้ยังชอบคนธรรมดาไหมในละที่เธอสัญญาไว้
นี่นะ แล้วก็กดโหลด มันจะแบบมีไฟมีทุกอย่างมาให้เลยนะ เห็นไหมพร้อมถ่ายเลยอะ
เธอว่าผมทรมานไหมและผมจะจำทุกความเจ็บปวดเอามันมาฝังกระบาลไว้หรือเพราะว่าเราชอบคนละย่าน
แล้วก็ บางอันบางคนจะแบบไม่มีตรงนี้นะที่เป็นสีแดงๆอะ ให้เรากดเอฟ สามแล้วก็
ความคิดเลยคนละด้าน
นะไปที่เดิมเลย
ประโยคบอกลาของเธอคือเธอด่าผมหัวอกกระชากเจ็บมาเยอะซะจนกระด้างเธอก็เลยเลือกไม่ทนสภาพผมทำได้เพียงหยิบบ้องมาเติมเหมือนกับวันเดิมใช้ลมกระชากเธอก็รู้ใช่ไหมความรักสำหรับผมมันไม่สามารถจะแบ่งใคร
แล้วก็กดเปิด Extra Bedroom แล้วก็ลอง Area แล้วก็นี่นะครับ กดตามผมเลยปรับประมาณนี้ครับ มันจะเป็นประมาณนี้
ผมเป็นของผมอย่างนี้ถ้าอยากจะแบ่งก็แบ่งไป
นี่ครับเป็นประมาณนี้เลยนะ เราเราก็เหลือแค่แบบกดเอฟหนึ่ง
ผมไม่สามารถจะรู้ว่าใจเธออยู่ตำแหน่งใด
กดถ่ายอะ
แต่อยากให้เธอมองผมลึกๆให้ลึกลงไปถึงแก่นใจ
แล้วกดเปลี่ยนตัวละครก็ แบบเปลี่ยนสูตรอะไรเงี้ย
ตั้งแต่เธอไม่อยู่แอร์ในห้องมันหนาวจัง และทุกวันแม่งน่าเบื่อตั้งแต่อาทิตย์ถึงวันเสาร์สีสันมันหายไปและภาพมันกลายเป็นขาวดำอยากดูเธอรักกับเขายัง
เนี่ย เราก็เปลี่ยนสูตรเป็นสูตรอะไรเงี้ย แล้วเราก็กดถ่ายเลย ประมาณนี้
ฉันจะได้เตรียมวันเผาเพราะอยู่คนเดียวมันเหงาไร้ซึ่ง
นะครับกดถ่ายอย่างนี้เสร็จเลย
passion ฉันพยายามไปเล่นกีฬาหรือว่าดูหนังแอคชั่นภาพเธอก็ย้อนมาตอนถือไอติมแม็กนับทุกการกระทำทั้งหมดของเธอฉันเก็บมา reaction ทุกความเจ็บปวดมีราคา
แล้วก็ไปจัดมุมกล้องเลยนะครับ แต่ เดี๋ยวผม ข้ามขั้นตอนไปตรง สอนปรับ Lightroom ไปนะ นี่นะครับ ก็อยู่หน้า Lightroom แล้วนะครับ ก็ ไล Lightroom ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมขายนะ คือซื้อไปผมว่าคุ้มอะ คุ้มร้อยเปอร์เซ็นต์อะตัวดิ แต่แบบหน้าที่มันจะออกดำๆอะ มันจะแบบขาวๆสวยๆเลย แล้วก็ นี่นะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำแบบ แสงอะไรเงี้ยให้มันเรืองแสงนะ อย่างแรกให้เราเข้า Photoshop เลย นี่นะทุกผมใช้รูปนี้ รูปนี้ทำเลย แล้วรูปนะ ถ้าแบบซื้อของผมอะ ใช้ไงก็หน้าแบบนี้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อิน วี Reshade Preset ส่วนใหญ่อะ มันจะช่วยอะ แค่คุณซื้ออะ ยังไงภาพคุณก็เหมือนอะ ผมใช้ตัว ที่ผมเอามาใช้เอามาขาย คุณซื้อไปไงก็เหมือนผมอะ แจกทริคแบบหน้าหล่อหน้าคมเนอะ ถ้าคุณซื้ออะ นี่นะ แล้วก็ นี่นะ เดี๋ยวผมสอน อย่างแรก ให้คุณมาตรงแปรง แปรงระบายอะ แล้วก็กดตรงนี้ให้เป็น ที่มันมีคำว่า add แล้วคุณก็หาสีเหลือง อันไหนก็ได้ อ่ะ ผมเอาเป็นนี้ แล้วก็ นี่นะ ถ้าคุณแบบปกติคุณปรับอะ มันจะเป็นนี่ เห็นไหม มันจะทำแล้วเป็นงี้ ให้เราปรับนี้ปุ๊บ แล้วก็ย้อนย้อน แล้วเราก็ปรับ แล้วก็หาจุดที่แบบคิดว่ามันควรเรืองแสงอะ แล้วก็ปรับไป ปรับไป เห็นไหม จะเรืองแสงให้ เนี่ยครับ มันก็จะเรืองแสงสวยๆเลย มันจะสวยกว่าการที่เราแบบทำใน Lightroom อะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะดีกว่า Lightroom อย่างหนึ่งก็คือ Lightroom อะถ้าเราระบายแล้วเราระบายซ้ำไม่ได้ แต่ถ้าแบบอันนี้เราระบายซ้ำได้ นี่นะ นะมันจะเป็นประมาณนี้เลย นะ สวยๆแล้ว แล้วก็ทำสีขาวก็ได้ นะสีขาวก็เราก็ กดจุดๆไปเยอะๆจุดๆสักสองจุดสามจุดอะไรเงี้ยนะจุดๆไป ให้มันแบบดูมี texture นะเราก็ทำไปเลย นะกดไปเห็นไหมมันจะดูมี texture มันจะดูแบบ มันจะดูแบบ เรืองแสงอะ นี่นะ มันจะเรืองแสงแบบ ความมี texture อะ นะจะเป็นประมาณนี้เลย ใช้กับต่างหูสีขาวก็ได้นะ แล้วก็ผิดนี่นะ แล้วก็ซูมไป แล้วก็กดจุดๆเยอะ จุ๊บๆเนี่ย ก็จะเรืองแสงให้ละ ประมาณนี้เลยครับ เนี่ย มันก็จะเรืองแสงอะนะถ้าเห็นผลสุดก็จะเป็นอันนี้เลย แต่ถ้าอันไหนคุณอยากให้มันเรืองแสงมากคุณก็กดเยอะๆเนี่ยมันจะเรืองแสง นะ จะเรืองแสงแบบเรืองแสงจัดแล้ว นะประมาณนี้เลยครับ แล้วก็นี่นะผมก็รับสอนถ่ายรูปนะ สอนถ่ายรูปแบบ แบบเนี่ยครับ อ่านตามนี้เลย แบบได้ทุกอย่างผมอะ แล้วก็ขายฉากนี่นะครับ ฉากที่ผมใช้อะ นี่นะครับ ร้อยยี่สิบห้าบาทได้ร้อยฉากคุ้มๆครับ แบบ มีในนี้เต็มเลยอะ เนี่ยในนี้มีในนี้มีคือแบบในฉากมีหมดอะครับ นะ แล้วก็รับสอนถ่ายรูปแบบ ผมสอนจนกว่าจะเป็นนะแบบคุณไม่รู้เรื่องอะไรแบบคุณเริ่มเริ่มด้วยศูนย์อะผมก็สอน แล้วก็รับลงมัดพื้นฐาน นี่นะครับ นี่ แบบ ลงไปคุณพร้อมถ่ายเลยครับ แบบ ก็คือพร้อมถ่ายเลยอะ สองร้อยห้าสิบบาทคุ้มๆอะครับ คุณถ่ายรูปแป๊บเดียวผมว่าน่าจะแบบน่าจะคืนทุนละ เนี่ย ประมาณนี้แหละครับ แบบประสบการณ์ผมผมรับลงแบบมาห้าสิบกว่าคนแล้วอะ ไม่เคยแบบไฟล์เสียไฟล์พังอะ แล้วก็ อิน วี Reshade ผมขายหมดเลยนะในนี้ นะ นะมาโทษมาจ่อแบบสวยๆอะเห็นไหม จะเป็นอย่างนี้เลย มันจะสวยๆครับ มันมันจะแบบ เติมเต็มอะนะครับ เป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ อิน วี นะ หน้าคมนะครับ ใช้แล้วแบบหน้าคมจัดอะ ประมาณนี้เลย มีประมาณนี้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ